สวัสดีครับ พบกับผมมัสกิติเพียรจัตุรัส ในรายวิชาเสริมทักษะภาษาจีน สี่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า同学们好，欢迎大家来跟张老师一起学中文。สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนมาเรียนภาษาจีนกับจางเหล่าชื่อกันนะครับ今天我们要学的内容还是汉语句类。สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ยังคงอยู่ที่ประเภทของประโยคในภาษาจีนนะครับ我们先来复习一下吧。พวกเรามาทบทวนกันสักหน่อยนะครับ ประโยคในภาษาจีนมีทั้งหมดสี่รูปแบบ นั่นก็คือ陈述句ประโยคบอกเล่า疑问句ประโยคคำถาม祈使句ประโยคคำสั่งขอร้อง感叹句ประโยคอุทาน今天我们来看第二类疑问句ประโยคคำถาม首先我们来看它的定义。疑问句表提问或疑问的语气的句子。ประโยคคำถาม คือประโยคที่แสดงด้วยน้ำเสียงการตั้งคำถามหรือสงสัย具体结构依然不同，句尾多以问号结尾。โครงสร้างจะแตกต่างกันไปตามประเภทของประโยคคำถามที่ต่างกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นประโยคคำถามประเภทใดก็ตาม โดยทั่วไปแล้วจะจบท้ายประโยคด้วยเครื่องหมายคำถาม หรือในภาษาจีนเรียกว่าเว่นฮ่าวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ这本书是你的吗หนังสือเล่มนี้เป็นของเธอใช่ไหม你吃过午饭了吗เธอทานข้าวกลางวันหรือยัง他在院子里做什么呢เขาอยู่ในสวนทำอะไร接下来我们来看它的分类ลำดับต่อไปเรามาดูการแบ่งประเภทกันนะครับ根据结构及语义的不同可细分为四种แบ่งตามความแตกต่างของโครงสร้างและความหมายหลัก สามารถแบ่งได้เป็นสี่ประเภทย่อย ได้แก่是非问句、特指问句、选择问句和反证问句。是非问句提出问题，要求回答是或否的疑问句。ประโยคคำถามถูกผิด คือประโยคคำถามที่ตั้งคำถาม แล้วกำหนดให้ตอบว่า ใช่ ถูก หรือ ไม่ใช่ ผิด ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองประเภท รูปแบบที่หนึ่งก็คือ ประโยคบอกเล่า บวกน้ำเสียงการถาม และบวกเครื่องหมายคำถาม เช่น 他เขาหรอ他是泰国人เขาเป็นคนไทยหรอ รูปแบบประโยคที่สอง ประโยคบอกเล่า บวกคำเสริมแสดงน้ำเสียงการถาม เช่น มา ปะ อา บวกเครื่องหมายคำถาม เช่น สิงมา ได้ไหม 他是你弟弟吗เขาเป็นน้องชายเธอเหรอ你最近不太忙吧ช่วงนี้คุณไม่ยุ่งใช่ไหม ส่วนคำตอบเราจะสามารถตอบได้เช่น สิง ได้ ผู้สิง ไม่ได้ 是ใช่ 对ถูก 不是ไม่ใช่ 不对ไม่ถูก特指问句用疑问代词谁、什么、哪、哪儿、怎么样、为什么代替未知的部分进行提问，要求对方针对未知的部分做出回答的疑问句。具体分为两种。ประโยคคำถามชี้เฉพาะ คือประโยคคำถามที่ถามส่วนที่ไม่รู้โดยเฉพาะเจาะจง โดยใช้คำสรรพนามมาเป็นคำถาม หรือใช้คำสรรพนามในการใช้ถาม เช่น ใคร อะไร ไหน ที่ไหน เป็นอย่างไรบ้าง เพราะเหตุใด เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามตอบคำถามอย่างเจาะจง ตรงตามสิ่งที่เราไม่ทราบ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง ประโยคคำถามชี้เฉพาะที่ได้มาจากการนำปริชาสรรพนามมาแทนที่ตำแหน่งส่วนที่ต้องการถามในประโยคบอกเล่าทั่วไป เช่น谁是你的老师ใครคือครูของคุณ他姓什么เขาแซ่อะไร你为什么会说中文ทำไมคุณถึงพูดภาษาจีนได้ สอง ประโยคคำถามชี้เฉพาะที่ประกอบขึ้นมาจากประธานบวกคำว่าละหรือในภาษาจีนใช้คำว่าเนอย่างเช่น我叫李丽你呢ต้องการถามว่า你叫什么名字我是北京人你呢ฉันเป็นคนปักกิ่งแล้วคุณล่ะต้องการถามว่า你是哪里人คุณเป็นคนที่ไหน学汉语比较难学泰语呢เรียนภาษาจีนค่อนข้างยากเรียนภาษาไทยล่ะต้องการถามว่า学泰语难吗เรียนภาษาไทยยากไหม选择问句提出两种或两种以上的情况让对方选择的疑问句多用 A 还是 B 是 A 还是 B 等固有格式连接选项ประโยคคำถามให้เลือกตอบคือประโยคคำถามที่ให้ตัวเลือกสองหรือสองตัวขึ้นไปเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามเลือกตอบซึ่งส่วนใหญ่จะใช้โครงสร้างในรูปคงที่คือ A 还是 B หรือว่าชื่อ A 还是 B ในการเชื่อมระหว่างตัวเลือกดังกล่าวตัวอย่างเช่น对还是不对ถูกหรือว่าไม่ถูก你喝茶还是喝咖啡คุณดื่มชาหรือว่าดื่มกาแฟ 今天去还是明天去ไปวันนี้หรือไปพรุ่งนี้你要吃饭还是吃面条คุณจะกินข้าวหรือจะกินก๋วยเตี๋ยว正反问句谓语由肯定和否定两种形式并列构成的疑问句。根据谓语组成的不同，可分为两种主要形式。ประโยคคำถามในรูปแบบยืนยันปฏิเสธ คือประโยคคำถามที่มีบทกริยาประกอบขึ้นมาจากการเรียงข้อความในรูปแบบยืนยัน และรูปแบบปฏิเสธตามลำดับ ซึ่งดูจากความแตกต่างของส่วนประกอบของบทกริยาแล้ว เราสามารถแบ่งประโยคคำถามในรูปยืนยันปฏิเสธได้สองแบบหลักๆ คือ หนึ่ง ใช้โครงสร้างคำกริยา บวกปู้หรือเหมย บวกคำกริยา หรือคำกริยา บวกคำว่าเลเหมยโย ตัวอย่างเช่น去不去ไปไม่ไป这个给不给他อันนี้ให้หรือไม่ให้เขา他是不是日本人เขาใช่ไม่ใช่คนญี่ปุ่น แบบที่สอง ใช้โครงสร้างคำคุณศัพท์ บวกปู้ บวกคำคุณศัพท์ หรือคำคุณศัพท์ บวกคำว่าเลเหมยโย ตัวอย่างเช่น ตุ้ยปุตุ้ย ถูกไม่ถูก今天累不累วันนี้เหนื่อยไม่เหนื่อย我说对了没有ฉันพูดถูกหรือเปล่า เอาละครับ เรามาดูกันนะครับว่านักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประโยคคำถามในภาษาจีนมากน้อยแค่ไหน ประโยคคำถามในภาษาจีนเราเรียกว่า 疑问句 สามารถแบ่งเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆด้วยกันคือ 是非问句 ประโยคคำถามถูกผิด 特指问句 ประโยคคำถามชี้เฉพาะ ส่วนเจ๋อ问句 ประโยคคำถามให้เลือกตอบ เจิ้งฝาน问句 ประโยคคำถามในรูปแบบยืนยันปฏิเสธ และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาเกี่ยวกับประโยคคำถามในภาษาจีน หรือ 疑问句 หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียน การสอบ และชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ สำหรับวันนี้เราซื้อต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ